ตี้ควักกระเป๋าทำลายสถิติอีกหนด้วยการดึงกองหน้าทีมชาติอาร์เจนตินามาจากสโมสรแอตเลติโกมาดริด แต่ที่ต่างกันคือพวกเขาไม่ผิดหวังเหมือนในรายของแข้งชาวแซมบ้า หลังย้ายสู่เอติฮัดสเตเดียมในเดือนกรกฎาคม 2011 อเกโรสร้างชื่อกับเรือใบสีฟ้าได้ทันทีด้วยการผงาดเป็นจอมล่าตาข่ายตัวอันตรายของพรีเมียร์ลีก จากผลงานกระทุ้งได้ 260 ประตูจาก 390 นัดหัวหอกละตินจึงรั้งตำแหน่งดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของสโมสร แถมสร้างชื่อเป็นที่จดจำได้อีกต่างหากจากการยิงประตูชัยนัดชนะ QPR ในช่วงทดเวลาพาทีมคว้าแชมป์ลีกเป็นครั้งแรกในรอบ 36 ปีในเกมปิดซีซั่น 3. ราฮีม สเตอร์ลิง 49 ล้านปอนด์ แมนซิตี้จ่ายหนัก 44 ล้านปอนด์บวกกับค่า add-on อีก 5 ล้านปอนด์ฉุดสเตอร์ลิงแข้งวัย 20 ปีมาจากทีมลิเวอร์พูลในปี 2015 หลังจากมีการเจรจากันอยู่นานกระทั่งนักเตะประกาศไม่ขอเดินทางไปทัวร์ช่วงปรีซีซั่นกับหงส์แดง